เฮ้ยยกได้ไวนี่หว่า ตัวเนี้ยเขาเรียกเมนบอร์ด เมนบอร์ดส่วนตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
แรม
รู้จักแรมแล้วใช่ปะ ทีนี้พอเราถอดมาแล้วเราจะได้เป็นบอร์ดแล้วข้างในใต้พัดลม sink เนี่ยมันจะเป็น CPU ส่วนพัดลมตัวเนี้ยมันจะเป็นพัดลมที่ระบายความร้อนจาก CPU ออกมา มันเสียบอยู่ประมาณนี้ ก็ แรมลองถอดแรมดู ใช่ จับสองอันแล้วดึงขึ้นมา กินก่อน ใส่แกะใส่แกะใส่10 รอบ